ให้ดูเปรียบเทียบกันครับ ทางซ้ายมือไม่ได้ถือ Power Charm Armor Charm ส่วนทางขวาถือ Power Charm Armor Charm โอ้ เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะเนี่ย สวัสดีนักล่าน่ารักทั้งหลายฮะ ผมมีวิธีหาไอเทมเพิ่ม Attack กับ Defense มาฝากครับ วิธีทำก็ง่าย วิธีใช้ก็ง่าย เห็นผลทันทีครับ เปิด map เลือกไปที่เมืองซูจาพีค คุยกับพี่คอป แล้วขอ quest Secure Wooden Hollow เพื่อซัดกับสองฮิราบามิครับ ซัดทั้งคู่ให้หมอบเลย แล้วกลับไปหาพี่คอป พอคุยกับพี่คอปเสร็จ พี่คอปก็จะให้ Armor Charm มาครับ เดินไปหาพี่เล็กต่อเลย ขอ quest As Gatekeeper สู้กับสองอาชญากรรมครับ จัดให้หมอบเลย เสร็จแล้วกลับไปคุยกับพี่เล็ก เสร็จแล้วพี่เล็กจะให้ Power Charm กับเรามาครับ วิธีใช้ก็ง่ายมาก เดินเข้าไปที่เต็นท์ เลือกไปที่กระเป๋า แล้วหยิบ Power Charm Armor Charm มาถือไว้กับตัว แค่นี้พลัง Defense กับ Attack ก็ขึ้นอย่างละ ยี่สิบ ดิบๆเลยครับ ง่ายใช่ไหม ใครทำแล้วได้ผลยังไงก็เม้นบอกด้วยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ตามสะดวก หรือกดติดตามไปด้วยเลยก็ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Happy Hunting ฮะ